คืนวันที่ 24 พฤษภาคม 2531 หรือเมื่อ 25 ปีที่แล้ว ภรณ์ทิพย์ นาคหิรัญกนก สาวงามจากประเทศไทย คว้ามงกุฎนางงามจักรวาลคนที่ 37 มาครองได้สำเร็จ พ่วงด้วยรางวัลชุดประจำชาติยอดเยี่ยมอีกตำแหน่ง ภรณ์ทิพย์หรือปุ๋ยในวัย 20 ปี สาวฉะเชิงเทรา import จากอเมริกา ต้นตำรับนางงามรักเด็กของคนไทย พลิกหน้าประวัติศาสตร์ด้วยการคว้ามงกุฎนางงามจักรวาลคนที่ 2 ซึ่งคนไทยรอคอยมานานถึง 23 ปี นับตั้งแต่สมัยปุ๊กอภัสราหงสกุล ซึ่งได้มงกุฎนางงามจักรวาลเมื่อปี 2508 นอกจากความงามที่ปรากฏให้เห็นชัดแล้ว ภรณ์ทิพย์เอาชนะใจกรรมการด้วยการตอบคำถามที่ชาญฉลาด ทั้งเรื่องการปลูกฝังความเป็นไทยในวัยเด็กของครอบครัว รวมถึงความห่วงใยต่อปัญหาของเด็กๆ ส่งผลให้เธอทำคะแนนในรอบสัมภาษณ์ได้สูงสุด ปัจจุบันนอกจากจะเป็นเจ้าของมูลนิธิสำหรับเด็กอย่าง Angels Wings และช่วยเหลือการกุศลเป็นประจำ เธอยังเป็นคุณแม่ของลูกชายและลูกสาว คือชอนและโซฟี โดยสมรสกับนักธุรกิจชาวอเมริกันเฮิร์บไซมอน นอกจากความงามแล้ว พี่ปุ๋ยยังเป็นต้นแบบของสาวๆ ในเรื่องการอุทิศตัวเพื่อส่วนรวมด้วยนะคะ ทีมข่าวบันเทิงมติชนทีวี รายงาน